สวัสดีค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเป็นประจำเช่นเคยค่ะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็จะนำบอนสีนะคะ มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักค่ะ นั่นคือ บอนสีท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ แต่ว่าก่อนจะไปรับชมเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่องแม่เปล่งล้านวิวค่ะ และกดติดตามเราใน Facebook นะคะ เพจฟาร์มคุณแม่เปล่งค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ต้นบอนสีที่เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักในวันนี้นะคะ นั่นคือ บอนสีท้าวหิรัญพนาสูรค่ะสำหรับชื่อของท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ ก็มาจากท้าวหิรัญพนาสูรที่เป็นเทวดาประจำตัวของรัชกาลที่หกค่ะ เรื่องมีอยู่ว่านะคะ เมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย รัชกาลที่หกนะคะ เสด็จประพาสมณฑลพายัพค่ะ นั่นก็คือทางเหนือของเรานั่นเอง ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยป่านะคะ ก็มีอันตรายจากทั้งสัตว์ป่าและไข้ป่าค่ะ ทำให้ ผู้ติดตามเนี่ยหรือว่าข้าราชบริพารนะคะ หลายคนเลยล้มป่วยเป็นไข้ป่าค่ะ และรัชกาลที่หกก็เลยมีพระราชดำรัสนะคะว่า ธรรมดาเจ้าใหญ่นายโตจะเสด็จนะคะ ก็มักจะมีเทวดาอสูรและปีศาจติดตามไปคุ้มครองทั้งพระองค์เองและข้าราชบริพารนะคะ ซึ่งในการเสด็จครั้งนี้เนี่ยก็มีเหมือนกัน เมื่อหลังจากที่รัชกาลที่หกมีพระราชดำรัสไปนะคะ ผู้ติดตามข้าราชบริพารคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เกิดฝันประหลาดขึ้นมาค่ะว่า เห็นชายนะคะ ผู้ชายร่างสูงใหญ่ผิวคล้ำเนี่ยยืนอยู่ปลายเตียงค่ะ แล้วบอกว่ามีความเลื่อมใสในตัวรัชกาลที่หกนะคะ ก็ขอถวายตัวเป็นข้าราชบริพารบอกว่าอยากจะติดตามเสด็จติดตามเสด็จนะคะ และเมื่อหลังจากที่ข้าราชบริพารนั้นฝันนะคะ ผู้ติดตามที่ป่วยเป็นไข้ป่าเนี่ยก็หายจากไข้ป่าค่ะ เมื่อรัชกาลที่หกทราบเรื่องนะคะ ก็เลย เรียก คนที่มาเข้าฝันข้าราชบริพารว่าท้าวหิรัญฮูค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อรัชกาลที่หกได้ขึ้นครองราชย์เนี่ย ก็ได้มีการให้สร้างนะคะ เทวรูปท้าวหิรัญฮูขึ้นมา และพระราชทานนามใหม่นะคะว่า ท้าวหิรัญพนาสูรค่ะ ซึ่งประดิษฐานอยู่ที่วังพญาไทนะคะ ใกล้ๆกับโรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ ก็สามารถเข้าไปไปกราบไหว้กันได้ค่ะ ขอพรก็จะช่วยในเรื่องเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายป่วยนะคะ ขึ้นชื่อในเรื่องการขอพรด้านสุขภาพค่ะ อันนี้ก็เป็นที่มาของท้าวหิรัญพนาสูรนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูที่บอนสีของเรากันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของบอนสีท้าวหิรัญพนาสูรกันค่ะ เริ่มจากก้านนะคะ ก้านของเขาเนี่ยก็จะมี สีเขียวออกน้ำตาลนะคะ ซึ่งตรงสายแหลกเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวไล่ขึ้นมาค่ะ แล้วด้านนี้ก็ออกน้ำตาลนะคะ แล้วมีสะพานค่ะ มาดูลักษณะใบของเขานะคะ ก็จะเป็นพื้นใบสีเขียวค่ะ แล้วก็มีป้ายนะคะ ป้ายสีแดงทับค่ะ แล้วผ้าเม็ด เม็ดใหญ่นะคะ สีแดงค่ะ สีแดงสดสวยเลยนะคะ ตัดกับสีเขียว กระดูกนะคะ กระดูกเขาจะเป็นกระดูกสีแดงค่ะ แล้วก็เส้นสีเขียวนะคะ แล้วใบเนี่ยก็เป็นใบรูปพลิ้วนะคะ หูเขาก็จะมีพับเข้าแบบนี้ค่ะ หูฉีกลึกถึงสะดือนะคะ สะดือเขียวนะคะ จะมีแต้มเขียวตรงนี้ นี่นะคะ ส่วนด้านหลังใบเขาเนี่ยก็จะเห็นกระดูกและเส้นเป็นสีขาวค่ะ มีสีเขียวแล้วก็สีแดงนะคะ ทรงใบเขาก็จะพลิ้วค่ะ ปลายใบแหลม เป็นบอนที่สวยมากๆและหายากมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูลักษณะใกล้ๆอีกทีนึงค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ บอนสีท้าวหิรัญพนาสูรที่สวนเรานะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็หากว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากเห็นบอนสีต้นไหนหรืออยากให้ฟาร์มคุณแม่เปล่งทำอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้นะคะ ฟาร์มคุณแม่เปล่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการปลูกบอนสี สวัสดีค่ะ